แล้วยีนมึงไปโอ้โหแจกอีกแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากแจกหรือไงวะโอ้โหยีนนาธานไอ้มึงตายคนละก้าวเฮ้ย มึงจะตายขนาดนั้นวะ โอ้ยมึงเอาใครไปวะน่ะมึงเอายูเรนัสไปได้ไหมวะ โอ้แม่งโอ้โหตายอีกกูบอกแล้วไอ้ยีนคือฮีโร่โง่โง่ตัวหนึ่งอ่ะไอ้ไม่ทำไม่ได้เลยเฮ้ยแม่ง อ่ามิชิตาอะไรหรออ่ามานี่มาดิมาดิมาดิอ้าวอันติแล้วอ่ากระชากไม่โดนอ่าเรียบร้อยมึงโดนกูแน่เรียบร้อยมึงไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เนี่ยเออมึงเป็นง่อยอ่ะเออเอาไม่โดนกูอีกเอ้ยเอ้ยมันเอาอีจิตมาเหรอวะ เฮ้ยเพิ่งเห็นนั่นน่ะ มานี่มานี่มึงโหมันเชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่ ไม่ขนาด Zhuxin ผมหรอกครับ อ๋อแล้วฟินนี่มึงทำอะไรวะน่ะไอ้ยีนแม่งโดนป่วนอีกโหโลมกูไปสิงกับนักยิงตลอดเลยเฮ้ยทีมอันจริง มึงอย่าตายนะไอ้ยีนมึงไอ้ นี่กูลาดคิวมึงมา เฮ้ยไม่ยีนมึงอย่าตายนะต่อกำลังจะเกิดเฮ้ยมึงอย่าตายโอ้โหข้างล่างก็โดน โอ้โหนาธานเอ้ยมึงทำอะไรได้บ้างวะน่ะโอ้โหยีโอ้โหยีนตายอีกแล้วโอ้เหลือจะเชื่อ แม่งเอ้ย โหแม่งคือแบบ เฮ้ยยกสวยเพื่อนสวยเฮ้ยโอเดต cancel ulti แล้ว มาดิมาดิ นี่ยีนไอ้ยีนมึงจะเอาไปทำไมวะมันจะตายอยู่แล้วสวยยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยยีนมาช่วยกูหน่อยยีนยีนยีน ได้ไหมวะ ยีนยีนยีนมึงมึงอย่าพึ่งหนียีนเออเอามันเอามันเอามันสวยเพื่อนเออ ต่อกำลังจะเกิดนะทุกคนเออ แม่งก็ต้องไปโซนแล้วนะ แม่งนักยิงมันขึ้นมาว่ะโอ้โหแล้วยีนมึงไปโอ้โหแจกอีกแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากแจกหรือไงวะ แม่ง เอ้ยแล้วนาธานมึงไปทำอะไรตรงนั้นวะเอ้ยกลับมาโอ้โห เฮ้ยทีมกูมีแต่ตัวแจกเลยว่ะแม่ง โอ้โหแม่งก็แบบมีชินตามึงแบบชิวเลยเนาะมึงชิวเลยเนาะมึงตีป้อมกูชิวเลยเนาะ มึงมาดิมึงมาดิ ผมดูดูกระชากว่ะนี่เอาเลยเพื่อนตันมันก่อน นี่อืมสวยเพื่อน โอ้โหมึงคิดว่าป่ากูเป็นตลาดสดของมึงหรือไงวะ เอามาดิเพื่อน โหยกสวยนะแต่ว่ายกได้ตัวเดียวว่ะเฮ้ยเอามาดิโอเดตเนี่ยอุ้ยมีอันตีว่ะต้องถอยก่อนมานาไม่มีว่ะ เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะได้อยู่นะเออสวยสวย นี่นี่ไง แล้วยีนมึงเอาใครไปวะ โอ้ยอยู่เลยนะมึงถึกจังวะนี่เรียบร้อยสวยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงยีนมึงตายอีกแล้วคือมึงนอกจากจะแจกแล้วมึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ โอ้โหกูบอกไว้ตรงนี้เลยนะยินกี่ฮีโร่โง่ๆไอ้ทำไม่ได้เลยอ่ะแม่งนอกจากไปแจกอ่ะ เออไอ้ที่แล้วนาธานอีกตัวนะแม่งคนอื่นเล่นทีมฝั่งตรงข้ามเลยแล้วแม่งยังโหดไอ้ทีมกูเล่นแล้วแม่งเหมือนมึงเอาอะไรเล่นวะมึงเอาเล่นยังไงมึงมึงเป็นยังไงวะไอ้ โคตรกากไอ้ยีเอ้ยเอาเดียวดิเบนอะเบนอะเบนเบนอะมึงเออแม่งไอ้มึงห้าวนักหรือไงเบนไอ้ โหโอ้โหยีนมึงทำอะไรได้บ้างวะ มึงมึงมึงเอาอะไรเล่นวะมึงทำไมมึงกากขนาดนั้นวะ โอ้แม่งยูริแม่งหนาจัดอะ โอ้โหแล้วนาธานมึงทำอะไรตรงนั้นวะอุ้ยไอ้ลานยกสวยเพื่อนสวยมากกูที่ว่ามานาไม่มีว่ะ เอาเอาเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะเออสวยโอเดตมึงเหี้ยมึงห้าวเกาะเหลืองเหรอฮะมึงเกาะเหลืองเหรอมึงมานี่กูทำให้ทุกอย่างแล้วเฮ้ยยีนทีมมึงเอาหน่อยทีมเอ้ยแม่ง โอ้ยีนไปทำไอ้เหี้ยอะไรตรงนั้นวะกูว่าไม่น่ารอดว่ะแม่งดุนลุมซะขนาดนั้นอ่ะ โอ้ ทำได้บ้างวะเฮ้ยยีน แม่ง เฮ้ยทำไมยูริมันหนาจังวะ เฮ้ยนาธานไอ้ โอ้โหกูว่านาธานมึงแจกเป็นเพื่อนยินหรือไงวะแม่ง โอ้ยเฮียมึงเฮ้ยเกนเจอร์เกนเจอร์เกนเจอร์เฮ้ยเกนเจอร์มึงห้าวไอ้เหี้ยโคตรเลยเหี้ยเกนเจอร์ไอ้ มานี่มานี่มึงมานี่มีชินต้ามึงมานี่โอ้โหแม่งตัวยังหนาเลยยูริแต่โอ้โหเหี้ยมัน มาดิมานี่มิชินตาเนี่ยมิชินตานี่นี่ มิชินตามึงตายซะ โอ้ยูริโคตรหนาเฮ้ย มึงกินเหี้ยอะไรมาวะน่ะโอ้โหโคตรหนาเลยเฮ้ยออกเกาะอะไรวะ โอ้โหนาธานมึงแจกไปแปดแล้วไอ้กูกูดูหยีนแม่งแล้วนะนาธานแม่งยิ่งเข้าไปอีกโอ้โหกูว่าแล้วทีมกูมันหน่วงหน่วงอะไรวะ โอ้โหตัวแจก double double แจกไปดีทีมกูโอ้สวยโอ้ยเอ้ย กูบ่นปุ๊บมึงได้ kill ปั๊บเลยนะหยีนนะโหล โหแล้วแล้วดูยูเลดิมันโคตรหนาอ่ะไม่โห โอ้โหยังรอดอีกเหรอวะแม่ง โอ้ไม่กูไม่ยอมวะกูแม่งจะเอาจูลีให้ได้วะสักตัวหนึ่งแล้วกัน มึงมานี่ลุมมันเอออย่างน้อยก็ตายแล้วว่าดุนลุมอ่ะ โหยินเย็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 น เฮ้ยโอ้โหแล้วมึงคือไม่เอากินเจอร์ไปวะมึงเอามิชินตาไปทำไมวะโอ้โหไอ้เอ้ยเกมกำลังได้เปรียบกำลังจะพีคเลยมึงโอ้ยยีนเอ้ย กูจะบอกให้ได้ยีนคือฮีโร่ขยะอีกตัวหนึ่งเลยแม่งแม่งโคตรโง่โคตรทำเหี้ยเลยไม่ได้ไอ้ แม่ง เอามันเอามันเอามันยูเลียไอ้แม่งหนาจังวะเอามันเออสวยยินยินแม่งไปล้วงแม่งยิงมันมาได้ว่ะสวยเออนั่นแหละโอ้โหมีประโยชน์บ้างไอ้ไม่ใช่ว่าจะแจกอย่างเดียวโอ้โหยินกูกำลังจะชมมึงเลยเฮ้ยยินยินเอ้ยแม่ง เฮ้ยเฮ้ยยกสวยนะยกสวยนะเอามันเอามันเอามัน โอ้ยิมออกเออสวยสวยสวยเออยิมมันยังเก็บได้อยู่โอ้โหแต่ว่ายูเลแม่งโอ้โหนาธานไม่ไหวว่ะ นาธานไอ้มันยิ่งกากเลยเฮ้ยเอามันดิเกนเจอร์เนี่ย โอ้แม่งโอ้เชี่ยกูตายไอ้ โอ้โหยีนนาธานไอ้มึงตายคนละก้าวเฮ้ย มึงจะตายขนาดนั้นวะ แม่งยังกากไอ้โอ้โหแม่ง ตายละ ตายละ คือมึง จะโชว์โง่อย่างเดียวหรือไงวะ เออ แล้วไอ้นาธานเหมือนกันนะ นาธานอะถ้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะโคตรแรงโคตรโหดอะ เออแต่อยู่ทีมกูนะไอ้เชฟมึงจะแม็กแล้วอะ damage ยังไม่มีเลยโอ้โหสภาพ แม่งเอ้ย เฮ้ยแต่ว่ายกสวยนะโหแม่งแต่ว่าโหแม่งโคตรสวยเลยเมื่อกี้อะ โหได้มาตัวหนึ่งได้มาแค่ตัวเดียวอะไอ้เฮ้ย โอ้โห นาธานนาธานช่วยโอ้ กูกำลังจะพูดว่าช่วยกูเคลียร์ wave หน่อยไม่น่ารอดว่ะไม่น่าชนะอะไรไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ เอ็ม วี พี ครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยโอ้โหแล้วไอ้ยีนโหแม่งแบได้แบนะถ้ากดโซโล่อะแล้วไอ้นาธานนะอยู่ทีมตรงข้ามแล้วแม่งโหดจังวะ ไอ้